ท่านผู้ชม ผมมีอะไรตลกตลกจะมาให้ท่านผู้ชมดูด้วย ดูนี่ <laughs> นี่ผมวางไปถึงตรงนู่นน่ะ แล้วก็วางขึ้นมา <laughs> แล้วก็วางกันตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนั้นด้วย วางไปทั่วแบบเลยอะ ดูอันนี้ จริงเหมือนที่เราพูดไหม กราฟิกจาก 140 เหลือ 5 ไม่ไหวแล้วโทรศัพท์จะระเบิด <laughs> ตอนนี้แหลกมาก ไม่ดิตอนนี้แหลกแบบแหลกมาก นายลองดูข้างบนหน่อย ไปดูด้านบน <laughs> หลังเลย โอ้ <laughs> บอกเถอะหยุดวาง มาด้านหลังใครใส่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวทำตาดาเซให้ ขอเถอะหยุดวางตอนนี้ไม่ไหวแล้ว กราฟิกเหลือหนึ่ง ไปเข้าไปด้านบนเลย ไม่ต้องมาช่วยแล้ว ก็ตลกอ่ะท่านผู้ชมผมวางจนเขาบ่นอ่ะ ผมวางเต็มทานเลยอ่ะท่านผู้ชมปิดคลิปเลยครับ มีเรียกตลกตลกแค่นี้แหละท่านผู้ชม